2,187บาทค่ะนี่มันอะไรกันพี่ทำไมวันเกิดหนูทั้งทีพี่ไม่คิดจะเลี้ยงหนูสักมือเลยเหรอคะสบายก็ไม่มีของขวัญก็ไม่มีข้าวสักมือก็ไม่เลี้ยงเวลาไปเที่ยวหนูก็จ่าย ค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าบ้านหนูก็จ่ายป่วยมาทีหนูก็จ่าย,ย,าห,นายหนูต้องดูแลตัวเองพี่ป่วยหนูก็ต้องจ่ายหมาแมวป่วยหนูก็จ่ายค่าอาหารหมาอาหารแมวหนูก็ต้องจ่ายแต่ถ้าต่อไปมีลูกอ่ะหนูก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวสิครับพี่หนูไม่ต้องจ่ายคนเดียวหมดเลยเหรอฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะนี่คุณทนไม่ได้ยังไงคะเนี่ยใช่ไหมคะ นี่คุณผู้ชายเขาไม่เคยจ่ายค่าอาหารให้คุณเลยเหรอคะต้อมาทุกครั้งฉันก็เป็นคนจ่ายทุกครั้งอ่ะไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายสมัยนี้จะเป็นแบบนี้กันทุกคนไม่ไม่ไม่อะไรเหรอคะไม่สืบสิคะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ งั้นถ้าเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวเรียกมาอีกรอบก็ได้ค่ะดังสบายเนยจ้ะค่ะจะเย็นๆน,นะจังสติก่อนพูดจบเลยใช่ไหมขอพี่พูดบ้างนะที่พี่ไม่จ่ายค่าอาหารเพราะตังกูอยู่กับมึงมึงเอาจังกูไปหมดเลย มึงให้กูใช้บริยี่สิบาทแค่ค่ารดเมย์กูก็ไม่พอแล้วแล้วทุกวันนี้มึงเอารถไปใช้ไม่ให้กูขับหัวว่ากูจะไปรับคนอื่นไม่ไว้ใจพี่ก็โอเคนั่งรถเมย์แลวที่กูมาสายใช่ไหมมาสายประจำดรอรถรู้ไหมรถเมย์ประเทศไทยมาเคยตรงเวลาไหมไม่เคยบางคาันแม่งมาคนแม่งแน่น,นล้นออกมายันประตู กูต้องโหนดิใ่ชีวิตกูสุ่มเสี่ยงมากเลยนะที่กูจะตายวันตายพูุ่งก็ไม่รู้แต่โอเคไม่เป็นไรกูความสะดวกสบายนะของขวัญกูไม่ซื้อให้ก็ตังอยู่กับมึงมึงก็เอาไปซื้อสิคะมึงจะให้กูซื้ออะไรอีกกูจะเอาตังที่ไหนไปซื้อให้มึงหนูก็นึก็พี่เมมไปบ้างไงเมมช่อนเงินไว้กูซ่อนเงินไว้ในอย่างอะไรมึงยังเสือกหาเจอเลย นี่ขนาดกูซ่อนไว้ในกำแพงทุกกำแพงฉาบปูนมึงยังเสือกไปทุบเอาออกมาได้อีกมึงเป็นหมอด,ดูเหรอไงวะทุกครั้งที่กูเม,ม้นกูก็ไม่ได้เมนเยอะกูเมมน้อยสองร้อยเม,ม้นไม่ทำอะไรประทางชีวิตทุกวันเนี้ยกูถามตัวเองทุกครั้งว่ากูทนมันได้ยังไงตั้งสองปีโลกเรียกกลยอดคน มั่นทนม,มันได้ไงวะงั้นเดี๋ยวมือน,นี้หนูเลี้ยงที่ก็ได้มันก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นปู่วะยิงจะให้กูจ่ายอีกเหรอขอบังเลยค่ะชีวิตได้เอิร์ด